ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meow Ploy วันนี้จะมาทำเค้กช็อกโกแลตที่อบในไมโครเวฟ แล้วก็จะมาทำแบบแยกตีไข่ขาว เราก็จะอ้างอิงวัตถุดิบจากเค้กช็อกโกแลตธรรมดาเนี่ยแหละ เราก็จะขอคิดสูตรมั่วๆว่าต้องตวงเท่าไหร่ คิดเองสดๆเลยนะ <laughs> ไปทำกันเลย ขั้นแรกก็ใช้ช็อกโกแลตอะไรก็ได้1ช้อนโต๊ะ ถ้าใครไม่อยากใช้น้ำมันพืชก็ใช้เนย จะเป็นเนยเค็มหรือเนยจืดก็ได้ ถ้าใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือเพิ่ม แล้วก็เอาช็อกโกแลตเข้าเวฟ เวฟยังไงก็ได้ที่ไม่ได้ให้ไหม้ แล้วก็ให้น้องละลาย แล้วเราก็แยกไข่แดงกับไข่ขาวแล้ว ไข่แดงเราจะเอาไปใส่ในช็อกโกแลต แล้วก็จะรีบตี รีบคนให้เข้ากัน ใส่ผงโกโก้ลงไป1ช้อนโต๊ะ ใส่แป้งลงไป2ช้อนโต๊ะ จะเป็นแป้งเค้กหรือแป้งอเนกประสงค์ก็ได้ อันนี้เราใช้แป้งอเนกประสงค์ ใส่นมจืดครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะ คนแล้วไม่เข้ากันไม่ต้องตกใจ เพราะเราก็ตกใจแล้ว ก็พยายามกดกดบีบีแล้วกันนะ ใส่ผงฟูสักหน่อยสักประมาณ2หยิบมือ หรือว่าถ้าเอาที่เทียบก็ประมาณเกือบเกือบ1/4ช้อนชา ยังไม่เข้ากันดีหรอก แต่ว่าเดี๋ยวไปตีไข่ขาวเลยละกัน อันนี้เราก็จะทำแบบใช้แรงหน่อย หรือว่าแบบสำหรับคนที่ไม่มีตะกร้อมือหรือเครื่องตีอ่ะ ใครจะใช้ตะกร้อมือหรือเครื่องตีก็ได้ ทำไปเถอะ อันนี้จะใช้น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือ1หยิบมือ ตอนนี้ผ่านมา5นาทีแล้วเราก็จะได้ยอดอ่อนนี้ แล้วเราก็จะแบ่งส่วนหนึ่งมาคนกับช็อกโกแลตนี้ อันนี้คือเข้ากันแล้ว แล้วก็จะแบ่งใส่ส่วนที่เหลือลงไปเลย อันนี้เป็นส่วนที่2 ก็ค่อยๆคน ใครมีไม้พายก็ใช้ไม้พายตะล่อมเลย ถ้าถามว่าจะใช้ช้อนตะล่อมยังไงก็ตักข้างล่างขึ้นมาข้างบน ตักข้างล่างขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ย คนเข้ากันเสร็จเราก็จะเหลือใส่ส่วนสุดท้ายของไข่ขาวแล้ว ตอนนี้ก็คนเสร็จแล้วจะตกแต่งด้วยช็อกโกแลตชิพหรือว่าอัลมอนด์หรืออะไรก็ได้ นิวเทลล่าก็ได้ แล้วเราก็จะเอาไปอบในไมโครเวฟกัน ตอนนี้เราตั้งไว้ 500 วัตต์ประมาณ 2 นาทีก่อน จะดูว่ามันจะใช้ได้ไหม ถ้าไม่สุกก็เข้าเพิ่ม ตอนนี้เพิ่งยังไม่ถึงนาทีเอง เค้กเริ่มล้นแล้ว ไม่ น้องเริ่มฟูขึ้นมาเรื่อยๆเลยอะตอนเนี้ย แล้วก็มีกลิ่นหอมออกมาเลยอะ ตอนนี้น้องกำลังยุบยุบฟูฟูอะไรของน้องอยู่ก็ไม่รู้แต่เห็นไหม มีไหลเยิ้มลงมาแล้ว เวลาจะเช็คความสุกก็เหมือนในเตาอบเลย ใครมีไม้ยาวๆก็ดี เอ้ย น้องสุกแล้วว่ะ เฮ้ย 2 นาทีเองนะ จิ้มข้างๆ สุกจริงด้วย ไปกินกันเลย ขั้นตอนนี้ก็ตกแต่งแล้วแต่จินตนาการเลยจะโรยเม็ดสีโรยไอซิ่ง นู่นนี่นั่นได้หมด แล้วก็มาถึงเวลาที่ไม่น่าจะมีใครรอ มีแต่เราที่รอ ก็คือรีวิว อันนี้เราก็จะ ซ่อมทำไมอนาถจังวะ โอ้ยควันขึ้น ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม ดึงๆมากเลย เราใช้ช็อกโกแลตชิพที่มันแบบมีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วอะ เราก็ไม่แน่ใจว่าถ้าใช้ช็อกโกแลตที่มันเป็นพวก ดาร์กช็อกโกแลต 50% 80% อะไรพวกเนี้ย มันจะขมไปกว่านี้หรือเปล่า สำหรับเราเราเป็นคนที่กินหวาน เรารู้สึกว่าอันเนี้ยแบบมันไม่ออกหวานมาก มันจะออกแบบ กินได้อะ มันก็ ออกหวานแต่ไม่หวานมาก แต่เราไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นมันหวานไปหรือเปล่า เพราะว่าถ้าแบบใครไม่มีเตาอบแล้วอยากจะลองทำอะ ทำได้เลยอันเนี้ย ไม่ได้อวยตัวเองนะเนี่ย <laughs> แต่อร่อยนะเนี่ย กินเพลินนะ ได้กับ พวกหน้านิ่มช็อกโกแลตอะไรพวกเนี้ย เราว่าได้เลยอ่ะ perfect นี่ขนาดชีสสดนะเนี่ย <laughs> ไปละบาย กินไปกินมาก็อาจจะแห้งคอนิดหน่อยก็ ใส่ช็อกโกแลตชิพหรือว่าแบบช็อกโกแลตหั่นก้อน ลงไปผสมในเค้กด้วยเลยอะ